สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับสู่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านศาลายานะคะอยู่ที่พุทธมณฑลนครปฐมนี่ก็เป็นส่วนหน้าของอาคารของเรานะคะซึ่งตึกที่สวยที่สุดในถนนแห่งนี้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะพาทัวร์เข้าไปดูข้างในนะคะเชิญค่ะ
ในสิ่งที่ฉัน
หลังจากที่คุณเข้ามาทางประตูรั้วนะคะของสถาบันพาตัวใจกลับบ้านคุณก็จะเห็นเนี่ยโถงอเนกประสงค์ก็คือพื้นที่ที่เราใช้ในฟังก์ชันต่างๆนะคะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราสามารถปรับใช้เนี่ยได้ทุกงานนะคะตรงนี้เราก็จะ พาคุณนะคะมาที่โซนการทำชากาแฟของเรานะคะ
ต้องผ่านพายุเมฆฝนมามากมาย เฝ้ามอง
อันนี้ก็เป็นห้องครัวสเตนเลสของเรานะคะงานของเราเนี่ยก็เป็นแม่ครัวที่สามารถให้บริการกับผู้ที่จะมาใช้บริการได้ถ้าต้องการนะคะอีกมุมหนึ่งที่ดิฉันเนี่ยอยากจะ ให้ท่านได้ชมนะคะก็คือมุมนี้ที่เรามีสูตร ของการสร้างสันติภาพโลกนะคะ Formula for World Peace
ว่าทุก อย่าง ความว่างเท่านั้น ที่ทำให้
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น2ของสถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะด้านนี้นะคะก็เป็นห้องครัวสมาธินะคะ Cooking and Meditation ซึ่ง ในที่สุดเราก็มาถึงห้องอบรมของเรานะคะที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านซึ่งในห้องนี้เนี่ยเราก็มีองค์พระประธานพระคันธรราชบรมนาถบพิตรแล้วก็ในห้องนี้เนี่ยเราจะนั่งได้เต็มที่นั่งแบบสบายๆนะคะก็ประมาณเนี่ย30คนแต่เต็มที่ก็น่าจะได้เนี่ย50คนแล้วในการอบรมรอบก้าวหน้าที่มีการค้างเราก็ยังใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนด้วยคือเราพยายามใช้สถานที่ของเรานะคะซึ่งมีน้อยแต่ให้ได้รับประโยชน์ที่สูงสุดค่ะ